เทคนิคการขายสินค้าผ่าน Facebook Marketplace มีการยังไง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ Facebook Marketplace คือแหล่งรวบรวมประกาศขายสินค้าออนไลน์บน Facebook ที่มีฟีเจอร์ที่ใครๆก็สามารถค้นหาหรือโพสต์ขายสินค้าได้โดยไม่จำเป็นต้องมีเพจร้านนะคะเพียงแค่มี Facebook ส่วนตัวเราก็สามารถที่จะขายสินค้าบน Marketplace ของ Facebook ได้เลยนะคะ เพียงแค่อัปโหลดรูปพร้อมกับรายละเอียดของสินค้าที่สำคัญสำคัญขึ้นไป เราก็สามารถขายได้แล้วเนาะจุดเด่นของ Facebook Marketplace มีอะไรบ้างก็คือสามารถค้นหาสินค้าผ่านตัวกรองในการค้นหาเช่น ราคาขั้นต่ำและก็สูงสุด location หรือประเภทสินค้าก็ได้นะคะ ผู้ขายสามารถโพสต์ประกาศขายสินค้าลงบนหน้า Marketplace ได้เลยนะคะ ไม่จำเป็นต้องมีเพจหน้าร้านแต่อัปโหลดรูปเข้าไปใส่รายละเอียดเข้าไปก็ขายสินค้าได้เลยนะคะ ผู้ขายที่มีเพจอยู่แล้วล่ะ สามารถที่จะ ใช้โฆษณาเพื่อโปรโมทสินค้าตัวนี้บน Facebook Marketplace ได้นะคะ ส่วนผู้ขายที่มีเพียง Facebook ก็สามารถ boost post เพื่อที่จะขายสินค้าบน Marketplace ได้เช่นกันนะคะ ขั้นตอนการลงสินค้าก็ง่ายมากเลยค่ะ เพียงแค่เราเข้าไปที่ เว็บไซต์ Facebook หรือแอปพลิเคชัน Facebook ส่วนตัวของเราแล้วค้นหาปุ่มที่ชื่อว่า Marketplace นะคะ กดปุ่มขายแล้วเลือกหมวดสินค้าที่เราต้องการที่จะประกาศขายใช่ไหมคะ ใส่รูปสินค้าจากนั้นบอกรายละเอียดเกี่ยวกับสินค้าของเราราคาให้ครบถ้วนแล้วกดปุ่มเผยแพร่ได้เลย เพียงเท่านี้ก็ขายสินค้าบน Facebook Marketplace ได้แล้วเนาะเคล็ดลับในการลงของใน Facebook Marketplace มีอะไรบ้าง ที่สำคัญเลยคือในเรื่องของรูปภาพ การถ่ายภาพสินค้าให้น่าสนใจเป็นเรื่องสำคัญนะคะ ที่เราจะเอามาลงขายในนี้เพื่อที่เราจะเพิ่มความน่าเชื่อถือให้กับสินค้าของเรา ลูกค้าที่สนใจก็จะได้ไม่เสียเวลาเดินทางมาหรือว่า สอบถามเพิ่มเติมหรือค้นหาเพิ่มเติมนะคะ ป้องกันปัญหาสินค้าไม่ตรงปกได้ด้วยนะคะ ตรงนี้ชื่อสินค้าหรือ keyword การตั้งชื่อสินค้าให้ตรงกับสิ่งที่คาดว่าคนกำลังสนใจสินค้าแบบนี้ เขาก็จะต้อง search หาใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเราลองค้นหาดู เราลอง search ดูนะคะ เราก็จะได้รู้ว่า keyword แบบไหนที่คนเขาสนใจมาก ต่อมารายละเอียดของสินค้านะคะ ยิ่งรายละเอียดดีเท่าไหร่ ของแถมที่เตรียมไว้ให้สีระบุชัดเจนนะคะ เราก็จะขายสินค้าได้ง่ายขึ้นเอง ความเร็วในการตอบแชทกับลูกค้า อันนี้สำคัญนะคะ ความเร็วสำคัญมาก เนื่องจากว่าทุกวันนี้ลูกค้าซื้อของด้วยอารมณ์ใช่ไหมคะ ทักปุ๊บก็อยากจะได้คำตอบปั๊บแล้วก็ซื้อนะ เคยเป็นไหมคะที่เวลาเราทักไป ผ่านไปหนึ่งวันเขายังไม่ตอบสองวันก็ยังไม่ตอบแบบนี้ค่ะ ลูกค้าหนีหมดนะคะ เพราะฉะนั้นในการตอบลูกค้าน่ะความรวดเร็วสำคัญมากเลยทีเดียวนะคะ